เรื่องเล่าหลอนขนหัวลุก ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ในบรรดาตำนานลี้ลับที่เล่าขานกันตามชนบทไทย มีเรื่องเล่าหนึ่งที่ไม่ค่อยถูกเปิดเผยนัก เพราะเกี่ยวพันกับความเชื่อเก่าแก่ เกี่ยวกับการผูกวิญญาณ และการสะกดวิชา เรื่องนั้นก็คือ ผีหม้อดิน ซึ่งต้นเค้ามาจากหมู่บ้านเล็กๆ ที่ถูกซ่อนอยู่ท่ามกลางทุ่งนาและป่าเขา เมื่อหลายร้อยปีก่อน หมู่บ้านแห่งนั้นดำรงชีพด้วยการทำไร่ทำนาเป็นหลัก แต่สิ่งที่ทำให้หมู่บ้านนี้มีชื่อเสียง คือการปั้นหม้อดินเผา แต่ละใบมีรูปทรงแข็งแรงและงดงาม จนพ่อค้าและผู้คนจากหมู่บ้านรอบๆ ต่างมาซื้อไปใช้งาน ช่างปั้นหม้อที่มีชื่อเสียงที่สุด คือชายชราอายุ 60 ปี รูปร่างผอมบาง หลังงอเล็กน้อย จากการนั่งปั้นหม้อมานาน เขามีดวงตาลึกโบ สีหน้าเคร่งขรึม และไม่ค่อยสุงสิงกับใครในหมู่บ้าน ผู้คนมักเรียกเขาว่า ตาเขียว ว่ากันว่า ตาเขียวไม่เพียงแต่ปั้นหม้อเพื่อขายเท่านั้น หากแต่ยังแอบใช้หม้อบางใบทำพิธีลึกลับบางอย่าง เวลากลางคืน คนที่เดินผ่านโรงเรือนปั้นหม้อ มักได้ยินเสียงสวดเบาๆ ผสมกับเสียงเคาะหม้อเป็นจังหวะ เสียงนั้นฟังดูไม่ใช่บทสวดปกติ แต่เหมือนเป็นคำพูดโบราณ ที่ฟังแล้วชวนขนหัวลุก มีผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนเล่าว่า ตาเขียวเคยร่ำเรียนวิชามาจากหมอผีสายดำ และเรียนรู้วิธีจับวิญญาณขังไว้ในหม้อ เพื่อใช้เป็นเครื่องสะกดศัตรู หรือบางครั้งใช้เป็นของบูชาครู เรื่องนี้คงจะเป็นเพียงข่าวลือ หากไม่เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นบ่อยครั้งในหมู่บ้าน มีคนเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ มีคนฝันเห็นเงาดำๆวนเวียนอยู่รอบบ้าน และบางครอบครัวที่บังเอิญไปซื้อหม้อจากตาเขียว กลับต้องประสบกับความโชคร้ายโดยไม่ทราบสาเหตุ บางรายลูกเล็กเสียชีวิตกระทันหัน บางรายฝันร้ายจนเป็นบ้า และเมื่อหม้อแตกจะมีกลิ่นเหม็นสาบคล้ายซากศพโชยออกมา คืนหนึ่งขณะที่ฝนตกหนัก ฟ้าแลบสว่างไปทั่วหมู่บ้าน ตาเขียวสิ้นใจตายในโลงหม้อ โดยไม่มีใครรู้สาเหตุ ชาวบ้านที่ไปพบศพเล่าว่า ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ดวงตาเบิกโพลงเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่น่าขนหัวลุก รอบกายมีหม้อดินหลายใบแตกกระจาย เศษดินแตกละเอียดเหมือนถูกแรงอะไรบางอย่าง จากด้านในดันจนระเบิดออกมา ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านก็ไม่เคยสงบสุขอีกเลย หลังงานศพของตาเขียวจบลง เพียงไม่กี่วัน ผู้คนก็เริ่มได้ยินเสียงเคาะหม้อก้องขึ้นยามดึก บางครั้งดังจากใต้ถุนบ้าน บางครั้งดังมาจากทุ่งนา เสียงนั้นฟังเหมือนใครกำลังเคาะเบาๆ แต่มีจังหวะต่อเนื่องไม่ขาดหาย เมื่อพยายามตามหาต้นเสียงกลับไม่พบอะไรเลย นอกจากหม้อดินเก่าๆที่ถูกทิ้งไว้ริมรั้ว มีหญิงชราผู้หนึ่ง ชื่อยายพุธอาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน เธอเล่าว่า คืนหนึ่ง ขณะที่ตื่นขึ้นมากลางดึก เธอได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวน ดังเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงนั้นคล้ายเสียงผู้หญิงที่กำลังทุกข์ทรมาน ยายผุดพยายามเพ่งมองไปในความมืด แล้วก็เห็นหม้อดินใบหนึ่งตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ทั้งๆที่เมื่อกลางวันยังไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ยายผุดเล่าว่า หม้อนั้นสั่นไหวเล็กน้อย ราวกับมีอะไรบางอย่างดิ้นอยู่ด้านใน และในขณะเดียวกัน ก็ได้กลิ่นเหม็นคลุ้งราวกับกลิ่นซากศพเน่า เธอตกใจมากจนแทบสิ้นสติ ต้องรีบสวดมนต์ทั้งคืน ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านต่างหวาดกลัวหม้อดินเก่าๆ ไม่มีใครกล้าเก็บมาใช้ แม้แต่หม้อเผาที่ปกติควรจะวางขายได้ราคา กลับถูกทิ้งเน่าเปื่อย ไว้โดยไม่มีใครกล้าแตะต้อง ทุกคนเชื่อว่าหม้อบางใบนั้นขังวิญญาณเอาไว้ และหากใครเผลอไปแตะหรือทำมันแตก วิญญาณที่ถูกกักไว้จะหลุดออกมาแล้วตามติดคนนั้นไปตลอดชีวิต กาลเวลาผ่านไปนับ10 ปี หมู่บ้านเริ่มรกร้าง ผู้คนทยอยย้ายออก เพราะไม่อาจทนกับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยามค่ำคืน ผู้ที่ยังอยู่มักเล่าว่า เคยเห็นเงาดำๆคลานออกมาจากหม้อดิน กลางลานบ้าน เงานั้นมีรูปร่างบิดเบี้ยวไร้เค้าโครงมนุษย์ มันจะคืบคลานไปช้าๆ ก่อนหายลับในความมืด พร้อมเสียงหัวเราะเย็นเยียบ แม้เวลาจะล่วงเลยมาถึงปัจจุบัน แต่ตำนานผีหม้อดิน ยังคงถูกเล่าขานต่อในหมู่บ้านใกล้เคียง มีคนเล่าว่าหากคุณเดินทางไปยังหมู่บ้านร้างนั้น ในเวลากลางคืน บางครั้งอาจพบหม้อดินวางเรียงรายอยู่ตามทางเดิน แม้จะไม่รู้ว่าใครนำไปวางไว้ แต่ถ้าเผลอไปแตะหรือทำมันล้ม คุณอาจได้ยินเสียงเคาะดังๆ ขึ้นจากด้านใน แล้วไม่นานเสียงร้องไห้ก็จะดังสะท้อนในหัวของคุณ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นไป คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป หลังจากเรื่องราวการตายของตาเขียว และเสียงหม้อดินยามค่ำคืน เริ่มแพร่สะพัดออกไป ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันหวาดระแวง แม้แต่ยามค่ำทุกคนยังไม่กล้าเดินผ่านโรงเรือนปั้นหม้อที่ถูกทิ้งร้าง เสียงลมพัดลอดใบไม้ ทำให้หม้อดังเสียดแทรกคล้ายเสียงคร่ำครวญเบาๆราวกับโรงเรือนนั้นยังเก็บความลับบางอย่างเอาไว้ ไม่กี่เดือนต่อมา เด็กชายวัย 12 ปี ชื่อคำล่า เกิดหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากวิ่งเล่นกับเพื่อนในทุ่งนา มีเพียงรอยเท้าเล็กๆที่หายไปตรงคันนา ใกล้โรงหม้อเก่า ครอบครัวพากันออกตามหา แต่สิ่งเดียวที่พบคือหม้อดินแตกกระจายอยู่ตรงจุด ที่รอยเท้านั้น เป็นรอยเท้าสุดท้าย บางคนสาบานว่า เห็นควันสีดำเล็ดลอดจากปากหม้อในคืนนั้น ชาวบ้านเชื่อว่า คำล่าถูกวิญญาณในหม้อจับตัวไป พวกผู้ใหญ่ พยายาม ทำพิธีเชิญพระมาสวด แต่ยิ่งสวดเสียงเคาะหม้อกลับยิ่งดังขึ้นในยามดึก จากที่เคยดังเป็นจังหวะช้าๆ กลับกลายเป็นเร่งรัวเหมือนใครสักคนกำลังดิ้นทุรนทุรายอยู่ด้านใน จนพระที่มาสวดถึงกับต้องหยุดกลางคัน หลายรูปป่วยกระทันหัน ทันทีที่กลับจากหมู่บ้าน คืนหนึ่ง ยายผุด ซึ่งเคยเห็นหม้อสั่นไหวใต้ต้นไม้ ลุกขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงเดิมอีกครั้ง คราวนี้เสียงไม่เพียงแต่เคาะหม้อ แต่กลับกลายเป็นเสียงทุบแรงๆ ดังก้องไปทั่วเรือน จนพื้นไม้สะเทือน ยายผุด มองลอดช่องไม้ลงไปก็เห็นหม้อดินโบราณตั้งอยู่ตรงกลางใต้ถุน มันกำลังสั่นสะท้านรุนแรงเหมือนจะระเบิด แล้วเมื่อเธอเพ่งมองดีๆ กลับเห็นดวงตาคู่หนึ่งจ้องมาจากปากหม้อ ตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเครียดแค้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านก็เริ่มกลายเป็นสถานที่ต้องห้าม คนทยอยอพยพออกเกือบหมด เหลือเพียงไม่กี่ครอบครัวที่ไม่มีที่ไป เมื่อบ้านเรือนรกร้าง ต้นไม้ก็ขึ้นปกคลุม เสียงนกกลางคืนและสัตว์ป่าก็กลับเข้ามาแทนที่ แต่สิ่งที่ไม่เคยหายไปก็คือ หม้อดินเผาลึกลับที่โผล่มาตามทางเดินบ่อยครั้ง บางวันตอนเช้า ชาวบ้านที่เหลืออยู่จะพบหม้อดินตั้งเรียงรายเป็นแถวยาวริมทาง เหมือนมีใครมาวางไว้ กาลเวลาผ่านไป อีกหลายสิบปี เรื่องเล่าผีหม้อดินกลายเป็นตำนานปากต่อปาก บางคนเชื่อว่าวิญญาณที่ถูกขังในหม้อ ไม่ได้มีเพียงไม่กี่ตน แต่ตาเขียวได้ทำพิธีสะสมวิญญาณนับไม่ถ้วน ตลอดชีวิตของเขา จนหมู่บ้านกลายเป็นเหมือนสุสานวิญญาณกลางทุ่งนา ทุกครั้งที่หม้อแตกออก ก็จะมีวิญญาณหนึ่งตนหลุดออกมา และจะวนเวียนหาคนใหม่ไปสิงสู่ หลายคนเล่าว่า หากมีใครกล้าเดินผ่านหมู่บ้านร้างในคืนเดือนมืด เขาอาจเห็นหม้อดินวางกลางทาง พอเดินเข้าใกล้ก็จะได้ยินเสียงเคาะดัง มาจากด้านใน แต่หากหันหลังกลับ เสียงเคาะนั้นจะเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ และบางครั้งยังได้กลิ่นเหม็นสาบโชยมาในอากาศ เหมือนเดินอยู่ใกล้ซากศพที่เน่ามานานหลายวัน ตำนานยังเล่าว่า มีนักท่องเที่ยวต่างถิ่นกลุ่มหนึ่ง ลองเดินทางมาพิสูจน์ พวกเขาเจอหม้อดินเก่า ตั้งอยู่กลางลานบ้านร้าง และเพียงแค่มีคนหนึ่งก้าวไปเตะ หม้อก็แตกออกทันที ทุกคนเล่าว่า ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน แหดดังจากด้านใน เหมือนวิญญาณนับสิบปลดปล่อยตัวเองออกมา คืนนั้นทั้งกลุ่มไม่ได้นอน และตั้งแต่นั้นชีวิตของแต่ละคนก็ไม่ปกติอีกต่อไป บางคนฝันซ้ำๆว่ามีเงาดำคลานออกมาจากใต้เตียง บางคนได้ยินเสียงเคาะหม้อในห้องครัว ทั้งที่ไม่มีหม้ออยู่เลย และบางคนหายตัวไปโดยไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วตาเขียวตั้งใจจับวิญญาณเพื่อควบคุม หรือเพียงเพื่อสะสมเอาไว้ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ หม้อดินเหล่านั้น ยังคงปรากฏอยู่ในหมู่บ้านร้าง บางคืนมีชาวบ้านแถบใกล้เคียงบอกว่าเห็นแสงไฟวาบวาบคล้ายโคมเพลิงราวกับมีใครมาทำพิธีต่อสืบวิชานั้นอยู่ไม่สิ้นสุด และจนถึงทุกวันนี้ หากคุณเดินทางไปในยามค่ำคืน แว่วเสียงลมพัดลอดทุ่งและเสียงแมลงดังระงม บางทีคุณอาจได้ยินเสียงดังแว่วมาแต่ไกล อย่าได้คิดว่าเป็นเสียงธรรมดา เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าหม้อดินกำลังเรียกคุณอยู่ หลายสิบปีผ่านไป หมู่บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยคึกคัก กลับกลายเป็นเพียงหมู่บ้านรกร้าง ตำนานเรื่องผีหม้อดิน ยังคงถูกเล่าต่อรุ่นสู่รุ่น จนแทบไม่มีใครกล้าเข้าไปเหยียบในยามค่ำคืน จนกระทั่งปีหนึ่ง มีกลุ่มพระธุดงค์3 รูป เดินทางผ่านมา พระอาวุโสในกลุ่มเป็นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า ท่านได้ยินชาวบ้านใกล้เคียง เล่าเรื่องหม้อดินผีสิง จึงตั้งใจจะไปปลดวิญญาณเหล่านั้นให้สงบ หลายคนห้ามปราม เพราะเกรงว่า จะไม่ปลอดภัย แต่พระอาวุโสกลับบอกว่า สิ่งที่ถูกกักขัง โดยไสยศาสตร์ ย่อมต้องได้พบทางออกด้วยธรรม คืนนั้น พระทั้งสามเข้าไปกลางหมู่บ้านร้าง จุดเทียนเรียงเป็นวงรอบหม้อดินเก่า ที่แตกหักนับสิบใบ ที่ยังคงตั้งอยู่ เงาสะท้อนจากแสงเทียนส่องให้เห็นผนังเรือนร่าง พังทลาย บรรยากาศเงียบสงัด จนแม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็หายไป พระอาวุโสเริ่มสวดมนต์ บทสวดดังก้องกังวานไปทั่วลานร้าง ในตอนแรกทุกอย่างยังสงบ แต่ไม่นานนัก หม้อดินหลายใบก็เริ่มสั่น เสียงเคาะดังขึ้น พร้อมกันราวกับฝูงคน ถูกขังอยู่ด้านใน เสียงร้องไห้โหยหวน ดังแทรกขึ้นจากหม้อทีละใบ ฟังเหมือนคนจำนวนมากกำลังทุกข์ทรมานอย่างสาหัส ท้องฟ้าคืนนั้น ปกคลุมด้วยเมฆหนาทึบ ลมพัดกระโชกแรง เทียนบางเล่มดับเองโดยไม่มีใครแตะต้อง พระทั้งสองรูปที่อายุน้อย เริ่มมีสีหน้าหวาดหวั่น แต่พระอาวุโสยังคงสวดต่อไป เสียงของท่านดังหนักแน่นขึ้นราวกับต่อสู้กับพลังมืด ทันใดนั้น หม้อใบใหญ่ที่สุดแตกออกกระทันหัน เสียงระเบิดดังสนั่น เศษดินกระจายเต็มพื้น จากปากหม้อ พวยพุ่งออกมาด้วยเงาดำรูปร่างบิดเบี้ยวหลายสิบตน พวกมันกรีดร้องจนต้นไม้รอบๆสถานใบไม้ปลิวว่อนเหมือนพายุ พระอาวุโสหลับตา มือพนมมือสูงเหนือศีรษะ แล้วกล่าวคำอธิษฐาน ขอส่งดวงวิญญาณทั้งหมดไปสู่สุคติ เสียงสวดสุดท้ายดังขึ้น พร้อมกับสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางลาน แสงสว่างสาดไปทั่ว เงาดำทั้งหมดกรีดร้องสุดเสียง ก่อนหายวับไปในอากาศ รุ่งเช้าชาวบ้านที่ได้ยินข่าวต่างมาดูก็พบเพียงหม้อดินแตกร้าวเกลื่อนพื้น ไม่เหลือเสียงเคาะ ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีเงาดำอีกต่อไป พระอาวุโสเอ่ยเพียงว่าดวงวิญญาณเหล่านั้น ได้หลุดพ้นแล้ว แล้วท่านก็จากไปโดยไม่หวนกลับมาอีก หลังจากนั้น หมู่บ้านร้างค่อยๆถูกกาลเวลากลืนกิน บ้านไม้ผุพังจนไม่เหลือเค้า หม้อดินที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความน่ากลัว ถูกฝังจมอยู่ใต้ดิน ผู้คนเลิกพูดถึงตาเขียว และผีหม้อดินราวกับเป็นเพียงตำนานเก่าแก่ แต่ตำนานก็ยังมีคำเตือนหลงเหลืออยู่ บางคนเชื่อว่า ไม่ใช่วิญญาณทุกดวงที่ถูกปลดปล่อย มีบางตนแข็งแรงเกินกว่าจะส่งไปได้ และมันยังซ่อนตัวอยู่ในซากหม้อที่หลงเหลือ หากใครสักคนไปพลิกมันขึ้นมาอีกครั้ง วงจรสยองอาจหวนกลับมาไม่รู้จบ และในคืนที่ฝนตกหนัก หากคุณยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งร้างใกล้หมู่บ้านเก่า คุณอาจได้ยินเสียงบางอย่างแว่วมาในสายลม เสียงเคาะที่ไม่มีหม้ออยู่ตรงหน้า เสียงสุดท้ายที่ย้ำเตือนว่า ผีหม้อดิน อาจไม่เคยหายไปไหนเลย